อยู่การกระทำ
มาก่อนซอยกันในการขับไล่ประยุทธ์โอชา
ที่คือความเป็นตาหักทางโอ้ยอยู่คนหลวงช่วยเด็กซื่อๆก็ถูก
มาร่วมกันนะครับเต้นรำวงฟ้อนรำวงแสดงเจตจำนงของประชาชน
เลขตัวนี้ ถือโอ้ไปเป็นไปรายการยุครถสื่อขายของห่างตั้งอยู่ข้างกองทัพเรือยุครถถังหมิ่นบักเขือเรือดำน้ำเข้ามา ยุคนั้นละอยู่นักเรียนนักศึกษากับชาวบ้าน
ฟ้อนเลยครับพี่น้องรอบรำวง
จิตจับมือกันสร้างสรรค์ประเทศมัน
รอบรำวงนะครับพี่น้องแสดงชัยชนะนี่คือพลังของประชาชน
บาดเจ็บแผล เฮา นักเรือ ยุคคนเขากินบ้านผ่านเมืองสุเปลืองภาษีสุมคนอับปีเดรัจฉาน
ใครที่มีรถก็บีบแต่ดังๆเพื่อฉลองชัยชนะในครั้งนี้ได้เลยนะครับ
ลำนั้นเรือ ประยุทธ์ฟังเล่นเนาะ เรือละลำให้ประยุทธ์ได้ฟังเล่นเนาะเอาเป็นโบราณสีขาวสามนิ้วของยาว
และมาร่วมรำวงร่วมกันแสดงพลังของประชาชนไปพี่น้อง
นั่นนะ นั่นเด้อ
ร่วมกันส่งเสียงนะครับพี่น้องแสดงพลังแห่งชัยชนะว่านี่คือชัยชนะของประชาชนในการออกมาไล่ประยุทธ์
สามนิ้วกะลำลองสูงเสียงฟังสามนิ้วเส้นโบราณสีขาวลำทางยาวสู่บันก็ปังทุกคนนาผู้ไทยเฮาน้องที่มาร่วมกันมือนี้เป็นโบราณสีขาว
เดี๋ยวไปครับพี่น้องกลับบ้าน
โอ้ยเรื่องแล้วปี
สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนก็ขยับออกได้นะครับถ้าเกิดความร้อนนะครับ
บอกให้ สักที ถึงมัน
ระวังเปลวไฟด้วยนะครับ
รวมพลังประชา มาให้ทหารมองกาวในกาลาแลนที่แสนเป็นทีมันคงสุขียิ่งใหญ่ในกาลา
การจงพินาศประยุทธ์ จันทร์โอชาจงออกไป ฟ้อนยาวไปพี่น้องลำซิ่ง3 นิ้วเพื่อขับไล่ประยุทธ์ มาแสดงพลังร่วมกัน
เอาละนี่ละสิลำสามนิ้วลำสามนิ้วสิบ่มองเก็มไหมสิลำไป ไม่ไหวไปไม่ไหวบ่ได้มองทางของสิไปทำให้ตายความรักไม่น้อยน้อยสิทำให้ตายลองทนแล้วทนก็สิค่อยหนี
ยาวไปครับพี่น้องยาวไป
ว่าทอนกับสิลำ ให้ว่าทอนกับสิลำทรงไทยสิไปเบิ่งเสือดำมันก็บ่ยังแล้วแนวว่าสิถือปืนในกายมันเกิดมาเป็นเสือดำห้องให้กินแซ่บกันบ่มา ฉันชอบยืมนาฬิกาเพื่อนยืมแล้วเพื่อนฉันก็ตายฉันเลยเก็บนาฬิกาเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งแทนใจและพออะไรเป็นแนวน้องฉันมันเป็นคนชอบแป้งน้องฉันเคยทำงานส่งแป้งจากแถวพระประแดงจนฮอดออสเตรเลียมักแป้งแล้วเอาพักเอาเลียมักแป้งแล้วเอาพักเอาเลียอยู่บ้านกับเมียสีแป้งติดดังน้องอีกคนหนึ่งโง่คักโมโหให้มันไปอยู่ทางศึกษาธิการเจ้าน้องบีละชอบกินของหวานเจ้าน้องบีละชอบกินของหวานอย่างนี้เป็นขวัญใจของน้อง
บีบแต่ดังๆได้นะพี่น้อง ส่งเสียงออกมา ส่งออกมาขับไล่ประยุทธ์ขับไล่ทรราชด้วยความสนุกสนานในการ ไล่ล่าทรราชเผด็จการประยุทธ์ในครั้งนี้ ยาวไปพี่น้องยาวไป
หมอหนึ่งเพียงแล้วก็นั่งหนึ่งเพียงสองคนเพียงมันได้เป็นสอสอเก่งประจบเนี่ยละแม่นสอพอเกตาหัววอใหญ่กามันนาหมูแถวหน้าเกินประตั้งพวกหมูเกินบ่ตานตั้งก็เห็นแล้วในแหนงหมานเมาแป้งอาการหักมาหนักแงงหากว่าเมานอนแข่งก็ไปหาขับรถแล่นตามคนตายบอกกฎหมายจะทำที่สำนองในศาลนั้นกันแต่นองแต่ดีถือเอาหลักของเก็บพิษสันลูกับเว้นใจกับผู้ต้องดีแถลงข้อไขให้กระจ่างให้นั่นเนื้อและนั่นเนื้อนั่นเนื้อให้มันจางปังป่าลาแล้วอยู่ที่ทาง
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศแห่งชัยชนะของประชาชน นี่เป็นชัยชนะของฝั่งประชาธิปไตยในการขับไล่ประยุทธ์ จันทร์โอชา ส่งเสียงออกมาเรื่อยๆพี่น้องบีบแต่ดังๆส่งเสียงฟ้อนรำวงให้สนุกสนาน สร้างสรรค์บรรยากาศในการต่อสู้กดดันประยุทธ์ จันทร์โอชาให้ออกไป เอายาวไปพี่น้อง เต้นให้ประยุทธ์สะเทือนแล้วครับพี่น้องส่งเสียงเต้นออกมา เต้นให้สนั่นถนน ร่วมแสดงออกกดดันพร้อมกัน ยาวไปพี่น้องยาวไป ยาว ยาวไป ไป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ทำนี้ขึ้นมาใครที่มีรถก็บีบดังๆเพื่อฉลองชัยชนะของประชาชนวันนี้พวกเรามาแสดงออกเป็นการเต้นรอบกองไฟเพื่อแสดงพลังแห่งฝั่งประชาธิปไตยในการไล่ล่าเผด็จการส่งเสียงออกมาพร้อมกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ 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 ส่งเสียงมาดังๆให้ทะลุฟ้าจนประยุทธ์ จันทร์โอชาได้ยินว่านี่คือพลังของประชาชนบีบแตรดังๆได้เลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ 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 ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมแสดงออกนี่เป็นการแสดงกิจกรรมโดยสันติวิธีเป็นการชุมนุมโดยสงบ พวกเราต้องการแสดงออกเพื่อตอกย้ำถึงความล้มเหลวของระบอบรัฐบาล ที่นำโดยประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ส่งผลให้ประชาชนล้มตายกันทุกวัน วันนี้พวกเราทำสำเร็จแล้วครับพี่น้องนี่คือชัยชนะของประชาชนปรบมืออีกรอบหน่อย สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหน ที่บ้านอยู่ไกล ก็สามารถกลับบ้านกันก่อนได้นะครับตอนนี้กิจกรรมของเราก็ได้จบลงไปแล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดเพลงพามวลชนกลับบ้านกันไปก่อนใครที่อยู่บ้านไกลก็รีบกลับบ้านก่อนได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ใกล้จะถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิวแล้ว ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกคนนะครับใครที่บ้านอยู่ไกลนะครับก็กลับได้เลยนะครับส่วนทีมงานของเรานะครับก็เชิญชวนนะครับอยู่ประจำจุดนะกระจายพาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านนะครับอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนนะครับ วันนี้พวกเราทะลุฟ้าก็ได้มาแสดงออกได้มาจัดกิจกรรมตามที่พวกเราต้องการมาโดยตลอด ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ออกมาร่วมกันและหวังว่าในวันถัดไปหรือมีการนัดหมายครั้งต่อไปขอให้พ่อแม่พี่น้องออกมาร่วมกันแบบนี้ ตลอดไปนะครับพี่น้องถ้าใครจะมาอีกส่งเสียงอีกรอบหน่อยประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ต้องออกมาแสดงพลังแบบนี้กันอีกต่อไปสามารถติดตามผ่านเพจทะลุฟ้าติดตามการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนะครับผ่านเพจทะลุฟ้าได้เลยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ น่าจะพอได้ยินเสียงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับก็ขอให้
เวลานี้
มวลชนนะครับที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
กลุ่มทะลุฟ้าประกาศยุติการชุมนุมม็อบ 18 สิงหาคมที่อนุสาวรีย์
วันนี้นะครับกิจกรรมเรานะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับวันนี้เราจะรอส่งพี่น้องนะครับ
ประชาธิปไตยแล้วนะครับหลังจากที่นัดหมายจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมา
จนคนสุดท้ายนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเราอยากให้พี่น้องนะครับได้กลับบ้านนะครับ
ใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงเศษนะครับในการจัดกิจกรรมบริเวณนี้
จนถึงบ้านนะครับ ได้รับสวัสดิในการกลับบ้านนะครับ
ยืนยันนะครับวันนี้เป็นการยืนยันกลุ่มทะลุฟ้ายืนยันเรื่องของ
แล้วก็ได้กลับบ้านแบบปลอดภัยนะครับวันนี้นะครับ เรานะครับก็จะยืนยันนะครับว่าเราจะส่งพี่น้องนะครับ
การต่อสู้ด้วยสันติวิธี และที่สำคัญคือ
ให้กลับบ้านแบบปลอดภัยนะครับ
ยืนยันว่าจะยังคงจัดกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ
วันนี้นะครับเราจะ ร่วมกัน ของพี่น้องนะครับทุก
วันนี้สิ้นสุดกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูไลฟ์
ที่มาร่วมกันนะครับ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับว่า
ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นนะครับคือการ
วันนี้เรายืนหยัดนะครับว่า
สิ้นสุดกิจกรรมด้วยการรำวงรอบกองไฟนะครับ
เรามาประกาศชัยชนะนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับและทะลุฟ้านะครับจะร่วมส่งพี่น้องนะครับกลับบ้านนะครับ
ตอนนี้ก็ประกาศ
ในสถานที่แห่งนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ยุติกิจกรรมและ จะส่ง
วันนี้นะครับก็
ประชาชน
ถ้าพี่น้องได้ยินแล้วนะครับกิจกรรมวันนี้ของเรานะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับ
กลับ ก่อนที่จะ ทีมงานจะเดินทางกลับนะครับ
และวันนี้เรากำลังจะร่วมส่งนะครับพี่น้องนะครับกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราอยากให้พี่น้องนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับและโดยปลอดภัยนะครับ เราเลยต้องมาร่วมส่งนะครับพี่น้องนะครับให้กลับบ้านนะครับโดยปลอดภัยกันนะครับในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ3 ทุ่มนะครับเคอร์ฟิวนะครับก็ให้พี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มทะลุฟ้าประกาศยุติกิจกรรมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะครับ
ก็ได้ ร่วม ก็กลับบ้านกันได้นะครับเพราะว่ากิจ
หลังจากใช้เวลาตั้งแต่ช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาจัดกิจกรรม
แล้วนะครับในวันนี้นะครับ
ม็อบ 18 สิงหาที่บริเวณนี้นะครับ วันนี้กิจกรรมโดยหลักคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ยืนยันในเรื่องของสันติวิธี
และตอนนี้นะครับรัฐยัง มีมาตรการนะครับในมาตรการ ป้องกันโควิดนะครับ เพราะว่ามีเคอร์ฟิวตอน 3 ทุ่มนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการปราศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาล
ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงนี้นะครับ
และข้อมูลอื่นๆนะครับ
เรากำลังส่งพี่น้องกลับบ้านนะครับทะลุฟ้า
วันนี้กิจกรรมไม่ได้มีการเคลื่อน
กำลังส่งพี่น้องกลับบ้านนะ
ไปยังบริเวณอื่นนะครับ ก็คือนัดหมายบริเวณนี้และจัดกิจกรรมจนถึงสิ้นสุดกิจกรรมที่บริเวณนี้
ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับก็ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
โดยวันนี้นะครับ พูดถึงข้อมูลเรื่องของ
ได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
ยืนยันหลักสันติวิธี และยังคงเดินหน้าต่อสู้ต่อไปนะครับ กลุ่มทะลุฟ้านัดหมายกิจกรรมต่อเนื่องมาหลายวันนะครับ
และวันนี้นะครับเราก็ได้
ผมสอบถามทางผู้จัดก็
ประกาศชัยชนะนะครับ และ
ยังคงยืนยันว่าจะยังคงมีการ
ปักธงแดง กลางนครนะครับเพื่อ
จัดกิจกรรมนะครับ วันนี้สิ้นสุดกิจกรรมในเวลา 19 นาฬิกาก็จะเดินทาง
ประกาศว่าเรามีภาวะฉุกเฉินนะครับ ในเรื่องโควิดนะครับ
จะส่งมวลชนกลับบ้านก่อนที่จะ
ในการจัดสรรวัคซีนนะครับและการได้วัคซีน mRNA นะครับ
เคลื่อนตัวออกไปจากบริเวณนี้นะครับ
ในประเทศไทยเราครับ
วันนี้ก็ The Standard เองเกาะติดตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาและ
ยังได้วัคซีนแบบไม่เท่าเทียมนะครับ เราเลยมาปักธงแสดงสัญลักษณ์นะครับ
จะยังคงเกาะติดสถานการณ์ต่อไปหากมีความเคลื่อนไหว
ว่าเรากำลังนะครับ
และมีกิจกรรมที่ไหนนะครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทาง
ว่า กำลัง เรียกร้องนะครับและเรากำลัง
The Standard นะครับ
อยากให้ หยุด
และเรากลับมาถ้ามีสถานการณ์หรือมีความเคลื่อนไหวครับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ภาครัฐหรือว่าภาคส่วนต่างๆนะครับได้รับการช่วยเหลือนะครับ ครับก็สำหรับพี่น้องนะ